เคมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปเอา
มาแล้วมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวไปเอาที่อัดคลิปครับนะ จะได้อัด
โอเคฮะ เราอัดแล้วฮะ
โอเค เนี่ยอย่ามายุ่ง ไม่ใช่ละ
ก็
เดี๋ยวขอไป
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิว มารีวิว เอ่อ บ้านกันนะคะ
ลาบลาบลาบลารีวิวบ้านท่านก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวอัด
โอเคเพราะฉันอัดก่อนด้วย อันนี้ อันนี้เอาไว้แบบ <laughs> เวลาว่างๆค่อยขุดน้ำแข็งก่อน
เดี๋ยว
<laughs>
น้ำแข็งน้ำขิง โอ้ my god
จะตัดต่อวิดีโอไหมอะจะใส่เพลงนี้ไหมอะ
ตัด
ดูครับเพราะว่า
เราตัดนะเราตัดเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดก็ไม่ได้ไม่งั้นเสียงเบาแน่แน่
มีเก็บคะแนนไปแข่งต่างประเทศ ปีหนึ่งก็ไปหลายประเทศเลยครับ
เฮ้ย
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเยาวชนนะครับ
แม่ เปิดทีวี เออ มีปลาอยู่หนึ่งอัน
ที่นักกอล์ฟเยาวชนไทยไม่ควรพลาดมาถึงแล้ว สมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ที่
เดี๋ยวอัดมาแป๊บนึง
ก็ตรงนี้นะคะ
เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นชั้นอะไรนะคะ แต่ว่า เออ อันนี้ก็เป็นห้องนอนเรานะคะ ชั้นแรกเป็นห้องนอนเรา ชั้นที่สองนี่เป็นห้องนั่งเล่นนะฮะ
ใช่หรอ
เงย นั่งเล่นได้เลยนะ ทุบทุบทุบตับจะกระทุบโต๊ะเลย
นี่ไม่สวย
แล้วข้างบนเรากันอะไรอยู่อะ
ดูมดูมที่ดูม
เยอะ
ขดขดขด กันซอมบี้ไงคะ ช่วยปรับ
มันอัดไม่ได้เอาพื้นที่จัดเก็บมันจะเต็มแล้วหมด
ต้องรอ
งั้นเดี๋ยวค่อยอัดครั้งหน้าละกันให้ดูของท่านแซนไปก่อนนะคะ
อืม อะเอะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดซอมบี้นะคะจะได้มัน
อย่าเพิ่งเปิดสิ เอาคืนนี้ก่อนอย่าเพิ่งเปิด
โอเคโอเคโอเค
หยิบบอกซิลส่งอะไรมา
เยอะ สวัสดีทุกโลกทุกท่านวิเศษ เปิดประตูไว้ดีกว่าสวยดี
ตูอุตส่าห์วางบันไดไว้เยอะๆเพื่อส่งฉันเพื่อไม่ให้อยู่ชั้นสามได้
มีห้องน้ำด้วย บ้านนั้นแซนนี่ไม่มีกระจกเลยให้เติมกระจกดีไหม
ก็อันนี้คือชั้นสามของเรานะฮะ
เยอะ
มืดมากเลยนะคะเผื่อมีโอกาสซอมบี้เกิดได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะ
ก็เป็น
ไปแวะดูบ้านท่านแซนนะพอดีเดี๋ยวจะทำ
ก็เป็นที่ชมเหมือนเดิมนะคะ ชมพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะเหมือนคอนโดไปไหมฮะ นั่งได้เยอะๆนะคะสำหรับแก๊งฮาริค่ะ เดี๋ยว โอ้ย ลงแป๊บ อย่า มีบันไดอยู่นี่ด้วย เออ อันนี้คือกดปุ่มเล่นใช่ไหม
เยอะ ออกนะ เดี๋ยวขอไปดูท่าห้องชั้นแฟนก่อน โอ้
<laughs> เออคือยังไง
เยอะ
คือไง คือไง
ใช่
มันสร้างไม่ถึงไหน
มันเยอะเดี๋ยวทำมันนั้นให้อะไรนะกระจกกระจก เพราะว่ากระจกมีน้อยอ่ะเหลือสี่อันเอง
สี่อันจะไม่พอเหรอ
ก็ทำไปก่อนสักนิดนิดอ่ะนะครับ
ทรายมันมีแค่นิดเดียวอ่ะ
โอเค
เอ้ย คือเราสร้างบ้านได้แบบ สร้างบ้านนานมาก ฟ้าผ่าอีกแล้ว
ปิดปิดปิด
โอเคใส่กระจกให้แล้วครับ
เองครับ
ดูงดงามขึ้น
ปิดเปิดประตู
โอเค ไปดูบ้านผมได้วันก็ได้นะ
เคนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวบ้านให้ เฮ้ย
โอเคเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนะคะพื้นที่จัดเก็บมัน
อย่า
กำลังลอตเตอรี่
คือติบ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 
โอเคมาดูห้องท่าน้อยได้เลยอี
เออ เออ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของท่านมินนะฮะ เดี๋ยวนะ เข้าประตูไปเลย
โอ้ยกูนี่เบื่อหิมะมากเลยกองหน้าบ้านเลยแบบ
แล้วก็จะมีพวกเตานี้นะคะ เป็นเตาพิเศษนั่นเองใช่ไหมนะคะ สามารถเสกดินได้ แล้วก
บลาบ็ลาบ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 ลา
แล้วก็กล่องนะคะ มีอะไรบ้างฮะ
อ่ะ
มี
มีแต่ของโง่ๆมีแต่ของโง่ๆ
โอ้โห แล้ว โอ้โห อะไรตั้งเยอะเลยนะเนี่ย เอ้ย คือไม่มีที่ปักไฟอ่ะ
หินหินเยอะปะละ ตอนนี้เราใช้ texture pack อยู่นะคะ อีอี
อันนี้ห้องอะไรฮะ ห้อง ห้องกักบริเวณเหรอ
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำยังสร้างไม่เสร็จเลยอีอี
<laughs> ห้องกักบริเวณเด็กเหรอ
ไม่หา นี่อันนี้ห้องโซฟาอันนี้โซฟาโซฟา ตลกมาก
นั่งได้ นั่งได้ นั่งได้
ได้ได้ เอาโซฟาไว้ไหนอีกดีอะ
อ๋อ อันนี้คือห้องนอนนะคะ สามารถนอนได้ แต่เรายังไม่นอน นี่ นี่คือห้องชมวิวนะคะ หรือห้องอาบแดดนั่นเองนะคะสามารถทำให้เราดำได้นั่นเองนะคะ
เออ โอเค
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
เปิดประตูไว้เถอะสวยดี
โอเคนะคะบ้านท่านมินก็มีห้องนอนอยู่ชั้น
เป็นวิวที่งดงามเลย
ชั้นสองนะฮะ
เยอะ
คือถ้าใครอยากเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวแจกไอดีไลน์ไว้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะคะ
นี่ไงเดี๋ยวทำซักโครกก่อน
ถ้าใครไม่รู้จักใต้คลิปนะคะ ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ใครๆก็รู้จัก แต่บางคนก็ไม่รู้จัก
ใช
จบ่ป่ะ
ใช่ บางคนไม่รู้จักนะคะ ก็เลยเตือน อันนี้คือเอาไว้กดปุ่มเล่นใช่ไหม ดื้อดื้อดื้อ
เราชอบเปิดประตูไว้แต่มันสวยอ่ะ
เราทำดาวฟรีไม่ได้
เอาเดี๋ยวใคร ใครเอาใครเอาดินไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวดินลอยได้เดี๋ยวใครเอาดินไว้อะท่านแซมท่านเอาดินมาไว้ข้างบ้านเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ซะหน่อย เดี๋ยวมาดูในคลิปเราได้เลย เราไม่ได้วาง อาจารย์
จะอะใครเอามาขนลุกแล้วเนี่ย
อาจารย์จ้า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  เจ็ดนาทีแล้วอ่ะท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วมาก
โอ้ยมันเร็วมากอะเจ็ดนาทีเร็วมาก
ใช่ ตอนแรกๆเวลามันขึ้นน้อยอยู่เลย นี่คือน้ำแข็งนะคะ สามารถลงไปเล่นอาบแดดได้นะคะ ไม่ใช่
ไม่ต้องเรียกมาดีที่สุด
อาจจะ โอ้โห ถ้าตัวจริงๆนะ เราเป็นน้ำแข็งไปนานแล้วนะคะ บอกเลย <laughs> น้ำในนี้มันเย็นมาก ว้าว เจอหมูฮะ
โอ้ยนี่เสื้อแพ็คนี้สวยมากเลยน่ารักมากมิ้ง
แกะนี่สลับหน้าเลยนะคะ จะใช้สติกเกอร์แผ่นเนี่ย
เราเปลี่ยน texture pack แล้วค่ะเป็น texture pack น่ารักมุ้งมิ้ง
ค่าเติบโตสิบอ๋อ มีค่าเติบโตไหนก็ดี
แบบนี้ เป็นท่านแฟนเขาใส่ texture pack ไม่เป็นแน่นอน
ใช่เองมันจะไม่ถนัดไปครับ
ใช่ใช่แต่ท่านแฟนเขาถนัด Roblox นะคะ
ใช่
ถ้าถนัด แต่ไว้คะสนุกกว่า Roblox อีกหาได้อีอี เอ้ยอีหมูเอาทำไม มีแบบซ้ำกันเยอะขนาดนี้คะ
เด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  โอ้เดเดเดอ้าเผลอเผลอเข้าเหมือง เดเด แม่งเดเดเด
โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราปรับ difficult เลยเนาะ
เออ แต่ไฟเรายังไม่เยอะเลยอ่ะอย่าปรับเลยนะ เดี๋ยวมันจะจบคลิป
อันนี้อะไฟเยอะแล้วไฟเยอะแล้ว
ซอมบี้เกิดไม่ได้เหรอ
นี่เราปรับไฟทั่วรอบเลย
เดี๋ยวเราปัก เดี๋ยวเราปักบนไดข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามาได้
โอเค ไม่ต้องเปิดซอมบี้ดีกว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจฆ่ามัน
นี่ไง นี่คือวิธีการปิดข้างบนนะฮะ <laughs> เรายังไม่มี intro เลยอ่ะ
โอ้ยมัน อินโดเดี๋ยวทำไม
เรายังไม่มี intro เลยอ่ะ
โอ้โหปิดอะไรโคขนาดนี้
<laughs> เป็นไงล่ะความเยอะมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าจะปิด ถ้าจะเปิดโหมดซอมบี้ก็ดักไว้ก่อนค่ะ
โอเค
ตก ตอนนี้เลเวลนะคะ เพราะว่าท่านมินนะเผลอกระโดดลงมานะคะ เลเวลจาก สองพัน กลายเป็นศูนย์ค่ะ
โอ้โหเลเวลศูนย์
เสียใจด้วยนะคะท่านมิน
เพราะว่าไอ้นั่นไงท่านแฟนไปเก็บเลเวลของเรา
ใช่
ท่านแฟนโกงเลเวลนะคะบอกเลย อี
ก็ก็กระโดดลงมาเองนี่
เราเราเลเวลศูนย์ค่ะ
ก็กระโดดลงมาเองนี่นะช่วยไม่ได้
โอ้อีแกะนี่มันมาอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญกินหญ้าอยู่นั่นแหละ
ก็สิบนาทีแล้วอ่ะ จะทำไงดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้
ก็แล้วแต่เลย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดได้ด้วยนะคะ ถ้าถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกได้
โอเคไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องกดช่องเรานะคะไม่ใช่แล้ว
ก็ฝากกดช่องเมโลซ่า อะไรนะเมโลซ่าถูกแล้ว
อีลูกกีซ่าอะ
เออ นั่นแหละ เออเออเออ เรานี่สติไม่ดีเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ลาก่อย
ลาก่อยโลก